สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน Pet Simulator อีกแล้ว หลังจากอัปเดตมาเมื่อคืนนะคะ ก็มี Doodle World เกิดขึ้นนะคะทุกคนนี่ให้ดูความสวยของ Doodle World นะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นลายเส้นนะคะ สวยมากเลยนะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะนี่ มีแมวอยู่ข้างบนด้วยนะคะ ตัวหนึ่ง <laughs> น่ารักดีค่ะ มีใครเห็นบ้าง อยู่ข้างหลังตรงนั้นเลยนะคะ อยู่เกาะอยู่บนต้นไม้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ โอเค แล้วก็มี Doodle Egg นะคะ นี่ มีที่ให้เปิดอยู่ทั้งหมด สี่ ที่ด้วยกันนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ แพงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะคะทุกคน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่โลกแห่งนี้ฟาร์มเหรียญค่อนข้างยากนะคะ นี่เปิดฟาร์มมาตั้งแต่เช้าเนี่ยได้อยู่ที่ เจ็ด ล้านกว่าเองนะคะทุกคน แต่ละอันมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นน้องแมวมีคอกกี้เจ้าเป็ดนะคะ แล้วก็บันนี่ แล้วก็ตัวที่หายากที่สุดของตู้นี้นะคะ ก็คือเจ้าผึ้งน้อยนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงกัน นี่ ตรงนี้นะคะ ตู้ที่สองก็จะมีเสือดาว มีแพะนะคะ แล้วก็มีวอลรัส แล้วก็เป็นนกคูกนะคะ แล้วก็เป็นเพนกวิน และนี่คือตัวที่เป็น น่าจะเป็นตัว Legendary นะคะ น่าจะเป็นปลาวาฬอะไรประมาณนี้เนาะ อีกอันนึงนะคะ นี่ เห็นว่าเมื่อวานนี้นะคะ เรายังไม่ได้เปิดตู้นี้เลยนะคะ ตู้นี้นะคะก็จะมีน้องวัว มีน้องหมู แล้วก็แพะนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย เจ้าเป็ดสีเขียวนะคะ มีไก่แล้วก็มีหนูค่ะ ตู้สุดท้ายก็จะมีนี่เลยนะคะ มีน้องปลา มีฟลามิงโก้นะคะ มีเต่า มีปลาฉลามค่ะ แล้วก็มีอสล็อตนะคะ แล้วก็ลิง หายากมากๆเหมือนกันนะคะลิง แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ เป็นเจ้าแมวเหมียวตัวใหญ่ค่ะ แต่ว่าในโลกนี้นะคะ จะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็น Secret นะคะ จะไม่มีอยู่ในนี้นะคะทุกคน แต่เราสามารถเปิดได้จากในตู้พวกนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ Secret หรือความลับอะไรแล้วนะคะ เพราะว่ามันมาอยู่กับเราแล้วค่ะทุกคน นี่เลย นี่นะคะ เจ้า Doodle Parrot นะคะ เป็นเจ้านกแก้วค่ะทุกคน จะเป็นตัว Secret ที่เพิ่มเข้ามาในโลก Doodle World แห่งนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังของเจ้านกแก้วเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Rainbow นะคะ ซึ่งพลังของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด Quadrillion เลยนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกันกับตัวที่ดีที่สุดของเรานะคะ ตอนที่มี อีเวนต์ Lucky Dominus นะคะ เราเอาไปทำเป็น Dark Matter เนี่ยได้สูงสุดอยู่แค่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสาม trillion เท่านั้น ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เอาไปทำเป็น Dark Matter เหมือนกันเนี่ย ก็ไม่รู้เลยว่าจะได้พลังสูงแค่ไหนนะคะ เมื่อวานที่เรามาเก็บ Cartoon Coin เนี่ยใช้เวลานานมาก แต่พอมีเจ้า Pilot ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ รวดเร็วมาก คือกล่องของขวัญพังง่ายมากค่ะ แล้วก็ฟาร์มเหรียญได้เร็วมากขึ้นนะคะไหนบ้างคะทุกคนแตกต่างจากคลิปเมื่อวานลิบลับเลยใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็ทำให้เราไปจนถึงนู่นเลยค่ะทุกคน หีบสมบัติยักษ์นะคะ นี่ ก่อนที่จะผ่านหีบสมบัติยักษ์เราก็จะมาเป็นภูเขาหิมะนะคะ ตรงนี้อุ้ยสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ นี่เลยเป็นฟาร์ม น่าจะเป็นฟาร์มข้าวโพดนะคะ นี่มีเจ้าหุ่นไล่กาอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีกังหันลมด้วย หมุนได้ด้วยนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาในการฟาร์มเหรียญช้าลงนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ พอเราไปฟาร์มเหรียญนะคะ ที่เจ้าหีบสมบัติยักษ์ตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใช้เวลานานมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะได้เจ้าตัว pilot ตัวนี้มานะคะ เจ้านกแก้วตัวนี้มา ก็ยังใช้เวลานานมากอยู่ดีค่ะทุกคน ก็จะใช้เวลาในการฟาร์มนานมากขึ้นนะคะ ก็ฟาร์มมาตั้งแต่เช้านะคะ เราก็ได้แค่ประมาณเจ็ดล้านเองนะคะทุกคน แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นเมืองเห็ดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดได้นะคะ เขาบอกว่า coming soon เร็วๆนี้นะคะ ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้า pilot เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้เปิดได้หรอกนะคะทุกคน เราได้มาจากที่ตลาด trade นะคะทุกคนเมื่อคืนนี้ขายกันใหญ่เลย เพราะว่าเหมือนมี traveler ที่เขามาขายของตอนเที่ยงคืนนะคะ เขามีการปล่อยตัวนี้มานะคะ ซึ่งตอนที่เราซื้อมาเนี่ยยังเห็นเปิดได้แค่ประมาณ สองพัน กว่าตัวนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็เพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน กว่าตัวแล้วนะคะ ซึ่งน่าจะมีคนเปิดเพิ่มได้อีกประมาณ สองพัน กว่าตัว คือเราเห็นปุ๊บเนี่ยก็ซื้อมาทันทีเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราเสียเงินไปค่อนข้างเยอะมากสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ามันสามารถทำให้เราผ่านด่านได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มาจนถึงหีบสมบัตินี้ได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ มีใครอยากรู้หรือยังว่าเราเสียเงินไปเท่าไหร่นะคะ เราเสียเงินไปทั้งหมด สี่ billion นะคะทุกคน แลกมากับตัวนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลองเอาเจ้านกแก้วตัวนี้นะคะ ไปทำเป็น Dark Matter ดู มาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราจะฟาร์มเหรียญได้เร็วมากขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ตลาด trade กันดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะยังมีคนขายอยู่นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาจะลงหรือยัง แต่คือตอนนั้นคือตื่นเต้นมากนะคะ สี่ billion เราก็ยอมจ่ายนะคะ ไม่รู้ว่าทางผู้ผลิตเกมเนี่ยเขาตั้งใจหรือเปล่านะคะ ที่จะปล่อยตัวนี้มาที่ตลาดตอนนี้ยังไม่มีใครมีเจ้านกแก้วมาขายเลยนะคะ นี่มีคนสนใจเจ้านกแก้วของเราเยอะแน่เลยค่ะ นี่มีใครสนใจจะขอ trade หรือขอซื้อเจ้านกแก้วของเราหรือเปล่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำเจ้านกแก้วตัวนี้นะคะ ให้เป็น Dark Matter กันค่ะ โอเคค่ะทุกคน มาดูกันว่าพลังเขาจะเยอะมากแค่ไหนนะคะ นี่เลย ฟึบ เรียบร้อยค่ะทุกคน จะต้องใช้ Robux อีก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะคะ เพื่อเร่ง ก็จัดไป ได้มาแล้วนะคะทุกคน โอ้ตื่นเต้นมาก โอ้ เป็น Dark Matter เรียบร้อยค่ะ มาดูพลังกันนะคะ โอ้โห สิบ quadrillion <laughs> บ้าไปแล้ว ทุกคนคะเราได้ตัว Secret นะคะ ที่เป็น Dark Matter นะคะทุกคน มีพลังอยู่ที่ สิบ Quadrillion ค่ะ มันเทียบไม่ได้เลยกับสัตว์เลี้ยงที่เราเพิ่งทำเป็น Dark Matter ครั้งที่แล้วนะคะ โอ้โห ตัวนี้นี่คือที่สุดของที่สุดเลยค่ะ เอาไปขายนี่จะได้ราคาเท่าไหร่กันนะ เดี๋ยวเรากำลังกลับไปที่ Doodle World กันนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ทุกคน เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้นะคะ มาฟาร์มข้าวโพดตรงนี้นะคะ ก็ใช้เวลาในการพังกล่องค่อนข้างนานเลยนะคะ เรามาดูกันรอบนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาตรงนี้ นี่ โอ้ เร็วขึ้นนะ เร็วขึ้นเลยค่ะ เร็วขึ้นมากเลยจริงๆค่ะ โอ้โห นี่เป็นไง เฮ้ย เร็วขึ้นมาก เร็วขึ้นมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูตรงนี้สิ โอ้ ตรงนี้ก็อาจจะช้านิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าเร็วขึ้นมากเลยนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้แบบขยับน้อยมากๆเลยอะ ใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ คิดว่าน่าจะไปได้เร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เหรียญเยอะมากขึ้น เอาไว้ลุ้นเจ้า Doodle Egg นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราไปลองลุ้น Doodle Egg กันดูนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ ประมาณแสนนิดๆนะคะ น่าจะเปิดได้ไม่ได้เยอะมากนะคะทุกคน ลองมาเปิดดูกันเลยดีกว่าเนาะ ว้าว เอ้ย ไม่ได้ Legendary เลย เราน่าจะยังไม่ได้บูท โอเคค่ะทุกคน พร้อมแล้ว อยากจะได้เจ้าลิงอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ฮะ มาลุ้นตัวใหญ่กัน โห ตังหายไปหมดแล้ว เหลือสองล้านเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เปิดใหม่ โอ้ ไม่ได้อะไรเลย หมดแล้ว เหลือแค่เปิดทีละน้อยๆ สามใบ อ่ะ สามใบได้ โอเคค่ะทุกคน เจ็ดล้านที่เราเปิดมาทั้งเช้านี้นะคะ หมดไปแล้ว สิ่งที่ได้มาก็คือเจ้าเต่านะคะ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ <laughs> มีปลาฉลามบ้างเล็กน้อยนะคะทุกคน แล้วก็ฟลามิงโกอีกเป็นเพียบเลยค่ะ มี มีปลาด้วย โอเค <laughs> โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปฟาร์มเหรียญต่อกันก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ